รายงานประสิทธิภาพและประสิทธิผล การปฏิบัติงานตามมาตรฐานตำแหน่ง ตำแหน่ง ผู้บริหารสถานศึกษา วิทยฐานะชำนาญการพิเศษ ผู้อำนวยการ ธนวัฒน์ พุทธจาด ปฏิบัติงานในหน้าที่เพื่อพัฒนาการศึกษา บริหารจัดการ โดยการมีส่วนร่วมในการจัดแผนดำเนินการ ร่วมกับคณะกรรมการสถานศึกษา คณะครู และบุคลากรทางการศึกษา วิเคราะห์จุดแข็ง จุดอ่อน และนำมาพัฒนาในด้านต่างๆ จัดทำแผนปฏิบัติการที่แก้ปัญหาได้ตรงกับจุดที่ควรพัฒนา และตรงตามนโยบาย ด้านการศึกษา มีการดำเนินงานตามแผนปฏิบัติการ ตามระยะเวลาที่กำหนด ติดตามตรวจสอบ และรายงานผลเป็นระยะ เพื่อนำมาปรับปรุงการพัฒนาแก้ไขต่อไป ดังนี้ หนึ่ง ด้านการบริหารวิชาการและความเป็นผู้นำทางวิชาการ เป็นผู้นำในการริเริ่มพัฒนามาตรฐานการเรียนรู้ของผู้เรียน โดยมีแผนพัฒนาที่สอดคล้องกับนโยบายทุกระดับ ให้ครอบคลุมภารกิจหลักของสถานศึกษา มีการประเมินความต้องการจำเป็นของผู้เรียน และผู้ที่เกี่ยวข้อง มีกระบวนการที่ถูกต้อง และผู้ที่เกี่ยวข้องมีส่วนร่วมในการพัฒนามาตรฐานการเรียนรู้ของผู้เรียน และมีการดำเนินการตามแผน มีหลักสูตรสถานศึกษาที่มีความทันสมัย สอดคล้องกับความต้องการของผู้เรียนและท้องถิ่น โดยมีผู้บริหาร ครู ผู้ปกครอง และชุมชน มีส่วนร่วมในการริเริ่ม พัฒนา และจัดทำหลักสูตรสถานศึกษา มีองค์ประกอบถูกต้องครบถ้วน คือ มีวิสัยทัศน์จุดมุ่งหมาย คุณลักษณะอันพึงประสงค์ โครงสร้างเวลาเรียน คำอธิบายรายวิชา แนวดำเนินการจัดการเรียนรู้ การวัดผลประเมินผลการเรียนรู้ มีการนำหลักสูตรสถานศึกษาไปปฏิบัติจริงในการจัดการเรียนรู้ มีการนิเทศติดตาม การใช้หลักสูตร มีการนำผลการนิเทศติดตาม และการประเมินผลการใช้หลักสูตร มาปรับปรุงพัฒนาหลักสูตรสถานศึกษา มีการริเริ่มพัฒนา กระบวนการจัดการเรียนรู้ที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ และปฏิบัติการสอน ครูมีการเตรียมการจัดการเรียนรู้ มีการวิเคราะห์ผู้เรียน การออกแบบกิจกรรมการเรียนรู้ การเลือกสื่อ และแหล่งเรียนรู้ เครื่องมือวัดผลประเมินผล จัดกระบวนการเรียนรู้ตามแผนพัฒนากระบวนการจัดการเรียนรู้ที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ มีเครื่องมือในการวัดและประเมินผล นำผลไปปรับปรุงพัฒนากระบวนการจัดการเรียนรู้ ริเริ่มพัฒนาส่งเสริม สนับสนุนการนำสื่อ นวัตกรรม และเทคโนโลยีทางการศึกษา มาใช้ในการจัดการเรียนรู้ ตรงตามที่หลักสูตรกำหนด ครูและนักเรียนสามารถใช้สื่อ นวัตกรรม และเทคโนโลยีทางการศึกษา บรรลุตามวัตถุประสงค์ มีการติดตามประเมินผลการใช้สื่อ นวัตกรรม และเทคโนโลยีทางการศึกษา มีการรายงานผลและนำไปปรับปรุง นิเทศ กำกับ ติดตาม และประเมินผลการจัดการเรียนรู้ของครู โดยมีการริเริ่ม พัฒนา ส่งเสริม กระบวนการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ทางวิชาชีพ และมีการประกันคุณภาพการศึกษาภายในสถานศึกษา อย่างเป็นระบบและต่อเนื่อง โดยจะดำเนินการอย่างเป็นรูปธรรม ดังนี้ หนึ่ง จัดทำปฏิทินการนิเทศตลอดปีการศึกษา สอง พิจารณาตรวจแผนการจัดการเรียนรู้ของครูทุกสัปดาห์ สาม แต่งตั้งคณะกรรมการประเมินคุณภาพการศึกษาภายในสถานศึกษา สี่ จัดทำสารสนเทศเกี่ยวกับการประกันคุณภาพการศึกษา ห้า นิเทศ ติดตาม การจัดการเรียนการสอนของครู อย่างน้อยภาคเรียนละสองครั้ง การดำเนินการตามรูปแบบการนิเทศภายในสถานศึกษา ด้วยกระบวนการ มิลเลอร์โมเดล ส่งผลให้โรงเรียนบ้านลานกระบือ บรรลุเป้าหมายการนิเทศภายใน ได้รับรางวัล รองชนะเลิศอันดับหนึ่ง ประเภทโรงเรียนขนาดกลาง ที่มีรูปแบบการนิเทศภายในของสถานศึกษา ประสบผลสำเร็จ และเป็นแบบอย่างได้ระดับดีเยี่ยม และจากการศึกษา วิเคราะห์ เพื่อแก้ปัญหา และพัฒนาการจัดการเรียนรู้ เพื่อยกระดับคุณภาพการศึกษาของสถานศึกษา นำผลไปใช้แก้ปัญหา และพัฒนาการจัดการเรียนรู้ของสถานศึกษา ส่งผลให้เกิด School Profile ดังนี้ หนึ่ง โรงเรียนบ้านลานกระบือ ได้รับการประกันคุณภาพภายนอก พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบแปด จากสำนักงานรับรองมาตรฐานและประเมินคุณภาพการศึกษา องค์การมหาชน ผลการประเมินสามมาตรฐานอยู่ในระดับดี ทั้งระดับการศึกษาปฐมวัย และระดับการศึกษาขั้นพื้นฐาน สอง นางสาวอัญชรีสร้อยสมพงษ์ นักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่สาม โรงเรียนบ้านลานกระบือ ได้รับรางวัล เด็กและเยาวชนดีเด่นระดับชาติ ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้ สาม เด็กชายอัครวิน พรหมติ๊บ ได้รับรางวัลที่ ห้า การแข่งขันหุ่นยนต์ ประเภท Speed Robot งาน เอ็น ที Robotics สองพันสิบสอง ณ บริษัทโทรคมนาคมแห่งชาติ จำกัด มหาชน จังหวัดสุโขทัย สอง ด้านการบริหารจัดการสถานศึกษา มีการบริหารจัดการสถานศึกษา ด้านงานวิชาการ ด้านการบริหารงานบุคคล ด้านงบประมาณ ด้านบริหารทั่วไป ตามกฎหมาย ระเบียบ ข้อบังคับ นโยบาย และตามหลักบริหารกิจการบ้านเมืองที่ดี ดังนี้ หนึ่ง ครูมีความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับกฎหมาย ระเบียบ ข้อบังคับ นโยบาย และตามหลักบริหารกิจการบ้านเมืองที่ดี สอง สถานศึกษา มีคู่มือการบริหารจัดการสถานศึกษาทั้งสี่ฝ่าย และมีคำสั่งมอบหมายงานบริหารจัดการสถานศึกษา ตามหลักบริหารกิจการบ้านเมืองที่ดี ริเริ่มพัฒนาการบริหารกิจการผู้เรียน และการส่งเสริมพัฒนาผู้เรียน มีสารสนเทศ และแผนปฏิบัติการเกี่ยวกับการบริหารกิจการผู้เรียน ประชุมชี้แจงบุคลากร มอบหมายงาน มีกรรมการนักเรียน เครือข่ายผู้ปกครอง และจัดกิจกรรมช่วยเหลือผู้เรียน มีการติดตามและประเมินผล มีการรายงานผลการดำเนินการ และนำผลไปปรับปรุง ดังนี้ หนึ่ง ผู้เรียนได้รับการส่งเสริมและพัฒนา โดยมีสภานักเรียนเป็นแกนนำในการดำเนินการ สอง สถานศึกษามีเครือข่ายผู้ปกครองที่ให้การสนับสนุนการศึกษา ดำเนินการพัฒนาการจัดระบบดูแลช่วยเหลือผู้เรียน ให้มีโอกาสความเสมอภาค และลดความเหลื่อมล้ำทางการศึกษา โดยดำเนินการอย่างเป็นระบบและรูปธรรม ดังนี้ หนึ่ง จัดโครงการเยี่ยมบ้านนักเรียน สอง จัดระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน หรือจัดทำ เอส ดี คิว สาม จัดประชุมครูเพื่อช่วยกันแก้ปัญหาผู้เรียน สี่ จัดหาทุนการศึกษาทั้งภายในและภายนอกให้แก่นักเรียนผู้ยากจน ส่งผลให้เกิด School Profile ดังนี้ หนึ่ง ทีม แอล บี Energetic จากชมรม To be Number One โรงเรียนบ้านลานกระบือ ได้รับคัดเลือกให้เป็นตัวแทนจังหวัดสุโขทัย เข้าร่วมการแข่งขันระดับภาคเหนือ To be Number One Teen Dancersize ณ จังหวัดเชียงใหม่ ในรุ่น พรี ทรี เน็ก เพื่อเป็นการส่งเสริมให้เยาวชนห่างไกลยาเสพติด เป็นหนึ่งโดยไม่พึ่งยาเสพติด สอง ชมรม To be Number One โรงเรียนบ้านลานกระบือ ได้รับคัดเลือกให้เป็นตัวแทนจังหวัดสุโขทัย เข้าร่วมแข่งขันการนำเสนอการดำเนินการของชมรม ในระดับภาคเหนือ ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า สาม ได้รับโล่เกียรติคุณจากโครงการ ออมสินร้อยแปดปี อิ่มนี้เพื่อน้อง โดยธนาคารออมสินร่วมกับสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน เพื่อแสดงว่าโรงเรียนบ้านลานกระบือ ร่วมกันดำเนินการจัดให้มีอาหารกลางวัน รับประทานอย่างยั่งยืน จากกิจกรรมส่งเสริมการปลูกผักไฮโดรโปนิก สาม ด้านการบริหารการเปลี่ยนแปลงเชิงกลยุทธ์และนวัตกรรม ได้ดำเนินการบริหารจัดการสถานศึกษา โดยมีกลยุทธ์ เครื่องมือ หรือนวัตกรรมทางการบริหารเชิงรุก ในการริเริ่มพัฒนาสถานศึกษา และคุณภาพผู้เรียน มีแผนปฏิบัติการ สอดคล้องกับมาตรฐานภาระงาน บริหารโดยคำนึงถึงประโยชน์ และความคุ้มค่า มีการนำไปปฏิบัติจริง บรรลุผลตามเป้าหมาย มีการบริหารการเปลี่ยนแปลง และนวัตกรรมในสถานศึกษา เพื่อพัฒนาสถานศึกษา โดยริเริ่มพัฒนา สร้างหรือนำนวัตกรรม เทคโนโลยีดิจิทัล มาใช้ในการพัฒนาสถานศึกษา และผู้เรียน ส่งเสริมสนับสนุน สร้างการมีส่วนร่วมในการบริหารการเปลี่ยนแปลง และนวัตกรรมในสถานศึกษา ให้เกิดการพัฒนาสถานศึกษาอย่างยั่งยืน ด้วยระบบสารสนเทศ เพื่อการบริหารจัดการโรงเรียนอย่างเป็นรูปธรรม อย่างน้อยหนึ่งนวัตกรรมต่อปีการศึกษา เช่น หนึ่ง การบริหารโดยใช้ ไอ ซี ที หรือ Information and Communication Technology สอง ระบบสารสนเทศเพื่อการบริหาร Management Information System หรือ เอ็ม ไอ เอส สี่ ด้านการบริหารงานชุมชนและเครือข่าย ริเริ่มพัฒนาสร้างความร่วมมืออย่างสร้างสรรค์กับผู้เรียน ครู คณะกรรมการสถานศึกษา ผู้ปกครอง ผู้ที่เกี่ยวข้อง ชุมชน และเครือข่าย เพื่อพัฒนาการเรียนรู้ เสริมสร้างคุณธรรม จริยธรรม ช่วยเหลือและพัฒนาคุณลักษณะอันพึงประสงค์ของผู้เรียน มีการจัดระบบการให้บริการในสถานศึกษา โดยริเริ่ม พัฒนา ประสานความร่วมมือกับชุมชน และเครือข่าย ในการระดมทรัพยากรเพื่อการศึกษา ให้บริการ ด้านวิชาการแก่ชุมชน และงานจิตอาสา เพื่อสร้างเครือข่ายในการพัฒนาคุณภาพการศึกษาให้แก่ผู้เรียน สถานศึกษา และชุมชน และเสริมสร้างวัฒนธรรมท้องถิ่น ห้า ด้านการพัฒนาตนเองและวิชาชีพ เป็นแบบอย่างในการพัฒนาตนเองและวิชาชีพอย่างเป็นระบบและต่อเนื่อง เพื่อให้มีความรู้ความสามารถ ทักษะ โดยเฉพาะอย่างยิ่งการใช้ภาษาไทยและภาษาอังกฤษเพื่อการสื่อสาร และการใช้เทคโนโลยีดิจิทัลเพื่อการสื่อสาร สมรรถนะทางวิชาชีพผู้บริหารสถานศึกษา และรอบรู้ในการบริหารงานมากยิ่งขึ้น มีส่วนร่วมและเป็นผู้นำในการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ทางวิชาชีพ ได้รับรางวัลเชิดชูเกียรติ พนักงานเจ้าหน้าที่ที่ส่งเสริมความประพฤตินักเรียน นักศึกษา กระทรวงศึกษาธิการ รางวัลเสมาพิทักษ์ มีการนำความรู้ ทักษะ และนวัตกรรมที่ได้จากการพัฒนาตนเองและวิชาชีพ มาพัฒนาการบริหารจัดการสถานศึกษา มีการปฏิบัติจริง มีการติดตามประเมินผล และมีรายงานผลการใช้นวัตกรรม การบริหารและนำผลไปปรับปรุง ดังนี้ หนึ่ง จัดสัมมนาแลกเปลี่ยนทั้งครูและนักเรียน เกี่ยวกับการใช้เทคโนโลยีมาใช้ในการจัดการเรียนรู้ สอง จัดทำนวัตกรรมการพัฒนาการจัดการเรียนรู้ และเผยแพร่ให้แก่สถานศึกษาใกล้เคียง
แต่ผู้บริหารเนี่ยต้องเป็นหลักให้ได้ จ่ายงานให้เป็น ก็เหมือนคำว่า put the right man on the right job นะจอห์น ดิวอี้นะครับ
ใช่ค่ะ ค่ะ
หลักการอย่างเงี้ยก็ต้องทำ บริหารจัดการโครงสร้างก็ต้องทำ จะเรื่องโครงสร้างเดียวก็ไม่ได้ หลักสูตรก็ต้องเอา พออย่างนี้เสร็จปุ๊บทำให้ ทำให้การศึกษามันโตได้เร็ว ถ้าทำแบบรอบด้าน แต่เหนื่อย โชคดีที่โรงเรียนนี้มีรองผู้อำนวยการหนึ่งท่าน
ค่ะ
ซึ่งจะเก่งนั้นก็ต้องแบ่งงานกัน แต่เราก็ยังเป็นเฮดหลักหลักที่ที่ดำเนินการในเบื้องต้น ตรงนี้เบื้องต้นครับ
และสามารถให้คำปรึกษาแก่ผู้อื่นได้ ดังนี้ เป็นผู้นำในการพัฒนาปรับปรุงรูปแบบการนิเทศภายในของสถานศึกษา ให้สามารถดำเนินการนิเทศ การจัดการเรียนการสอนได้อย่างรอบด้าน และพร้อมรับทุกสถานการณ์ เพื่อให้การจัดการเรียนการสอนเป็นไปอย่างมีประสิทธิภาพ และเกิดคุณภาพต่อผู้เรียน โดยนำระบบสารสนเทศเพื่อการบริหารจัดการโรงเรียน School Master มาใช้ในการบริหารจัดการกระบวนการนิเทศภายในสถานศึกษา เพื่อเป็นฐานข้อมูลของโรงเรียน School Profile จากการบริหารจัดการสถานศึกษาด้วย Smart Model ส่งผลให้เกิดประเด็นท้าทายในการสร้างห้องเรียนคุณภาพ Smart Classroom เอส อาร์ ทุกระดับชั้นต่อไป